สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กับเอมิลี่อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับเอมิลี่
ตลาดชื่อจำไม่ได้ค่ะ
เลียบด่วนรามอินทรา
โอเคค่ะไม่เคยมาค่ะ
เคย ไม่เคยมา
ไม่เคย
ได้ข่าวว่ามันไกลจากบ้านอยู่ด้วยใช่ไหม
1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ <laughs> ไกลมาก
คือที่นี่ก็จะมีแบบว่าให้ช้อปปิ้งเยอะแยะมากมายร้านเสื้อผ้าแบบมีของเยอะแยะนะครับ แล้วก็อาหารด้วย
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่าวันนี้เราจะพาเอมิลี่ไปกินอะไรนะครับผมอันนี้ก็มีของให้ซื้อมากเลยนะครับ
ค่ะ เยอะมาก
เยอะมากนะครับ
เอมิลี่ชอบซื้อเสื้อผ้าที่ตลาด
ใช่ไหมถูกด้วยนะ
ถูกถูก
วันนี้วางแผนจะมาช้อปปิ้งอะไรบ้างไหมฮะ ไม่ค่อยหรอก
เดี๋ยว
กินเป็นหลัก
กินก่อน กินก่อน
ๆ <laughs> กินอะไรดีวะเนี่ย
ของดิบใช่ค่ะ
อ๋อ ของดิบอะไรคือของดิบ
ของดิบ
อยากกินอะไรของดิบ
แซลมอนหรือหอย oyster หอย
อ๋อ oyster oyster นั่นแหละ
หอยอะไรนะ มีไหม
ไม่รู้แต่แซลมอนน่าจะมีที่มันเป็นแบบว่าไอเนี่ย อะไรนะ พวกซูชิอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
I think they have it
ลองไปดู
แล้วน่าเดี๋ยวเราไปโซนที่มันเป็นอาหารกันดีกว่า โอเคตำลาวสาวแตก วันนี้จะไม่กินพวกไอ้นี้ใช่ไหมอาหารอีสานใช่ไหม
อยากกินด้วย
อยากกินด้วยเหรอ
ใช่
เฮ้ย นี่มีกุ้งถังนี่ไง
โอ้ ว้าว
This is what I'm talking about
อันนั้นจริงไหมอ่ะ
เออ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่ของปลอม
ของปลอมเท่าไหร่
น่าจะประมาณ นี่ไงเมนู let's see มีราคาไหนบ้างอะพี่
อ่า ถ้าเป็นเซตรวมเริ่มต้นที่399 4 9 แล้วก็5
อ๋อโอเค
9อันนี้จะเป็นเซตเดียว
400
อันนี้คือจะรวมหมดในนี้
อ่า
ส่วนอันนี้จะมี5อย่างจะให้เลือกระหว่างปลาหมึกกับปูม้า
โอเค เดี๋ยวขอคิดดูก่อนครับ เดี๋ยววนกลับมา
ค่ะ
โอเค น่าสนใจ
ค่ะ
I like it เราไปดูต่อนะ อันนี้ก็จะเป็นของหวาน ลองเดินเข้าไปข้างในก็ได้ ใช่ใช่
ชอบกินไอศครีมไหม
เลือก ชอบ You wanna get it?
ไม่ ไม่กินข้าวอะไรนะ
ไม่กิน
เออ
ไม่กิน
กินข้าวไม่กินหวานสันดันไพ่ค่ะ อยู่ได้
<laughs> ดูไม่กินข้าวไม่กินหวาน
สันดันไพ่ค่ะ
สันดานไพ่ด้วย อ๋ออยู่ไม่กินน้ำตาลใช่ไหมช่วงนี้
ตอนนี้หยุดน้ำหนักเออลดน้ำหนักค่ะ
ลดน้ำหนักโอเค โอเค
ต้องหยุดกินของหวานค่ะ
ได้ได้ได้ ไหนว่าซูชิ เนี่ย
Oh yeah.
ใช่ไหม อยาก กิน
What is that? อันนี้มีข้าวข้างในไหม
อันนี้คือไข่ มีข้าวนิดนึงเหรอพี่
อันนี้เคยกินหรือเปล่าพี่เคยกินไหม
ไม่เคยกินเพราะว่าไม่กินของดิบ
เอาเหรอ
ใช่
เมื่อก่อนเอมิลี่ก็ไม่กินแต่ตอนนี้เริ่มชอบ
บอกกินที่เป็นแบบว่า medium rare อะไรเงี้ย ได้ได้ This is what you want ใช่ไหมล่ะ โอเค you can get it มัน มี
Can I?
ได้ก็มีที่นั่งกินชิวๆ
หรือว่าเอมิลี่สั่งอันนี้แล้วก็ไปกินกุ้งอันนั้นอ่ะ
คิดว่าได้
ด้วยกัน
คิดว่าได้
อันนี้สั่งกลับบ้านได้ใช่ไหมคะ You want this one หรือว่านี้
อันนี้อะไรยำแซลมอน
ยำอันนี้ยำอันนี้ยำ ยำแซลมอนอันนี้
อันนี้เป็นแซลมอนดอง
แซลมอน
ยำแซลมอน looks good นะ
ยำแซลมอนหนึ่งที่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอมิลี่ก็พาผมมากิน พาผมมาซื้อยำแซลมอน เพราะว่าอยากกินปลาดิบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าเอมิลี่ไปที่ Japan น่าจะชอบมากเลยนะ
แต่ตอนนั้นเอมิลี่ไม่กินของดิบ
ตอนนี้เพิ่งมากิน
ตอนนี้เพิ่งมากินใช่
อ๋อโอเค โอเค
เริ่มชอบไม่รู้เพราะอะไรที่อังกฤษเอมิลี่กินoyster
เหรอ บดกลัวมาก oyster มัน
ครั้งแรก ชอบมาก
จริงเหรอ
ใส่น้ำส้มสายชูอร่อย
อ๋อสำหรับบดมันแบบ
ใช่ค่ะ
wanna throw up อยู่แล้วเออมันดูเอ้ย
ไม่ได้ใช่ไหม บางคนกินไม่เป็น
เออโอเค เดี๋ยวมารอดูว่ามันอร่อยไหมนะร้านนี้นะครับ
โปรดก็ต้องกินด้วยนะ
ได้ เอมิลี่บังคับผมกินแล้ว อันนี้นะครับแซลมอนอะไรวะซาซิมิซูชิมาที่ร้าน D5 ที่บล็อก D5 ได้นะครับ เป็น ที่ตลาดนัดเลียบด่วน อ๋อ นี่ไง
ไซโอโนโก
ไชโยโนโก ใส่ Japanese ไหมนะ
เคยไปญี่ปุ่นไหม
เคยไปครับ
ชอบไหม
ชอบมากครับ แต่ว่าอาหารอาจจะกินไม่คุ้ม
อืมใช่ใช่
บอสกิน beef อะไรเงี้ยกิน แต่ว่าชอบกินแบบสุก
อ๋อ
แต่ชอบพวกเคอรี่อะไรเงี้ยอร่อยที่นู่น
ค่ะค่ะ
ใช่
คัตสึคัตสึอร่อย
ก็ใช่
เนี่ย
ใช่ เพราะว่าเวลาโบทไปใช่ไหมโบทก็จะไปแบบ มันจะมีไปร้านซูชิ
อือฮึ
กับรุ่นพี่ที่เขาไปเขาจะกินกัน แล้วแบบร้านแพง
อ๋อ อ่ะ
คือเราไม่กินปลาดิบเราก็บอกว่า
อ่าฮะ
โอเค มึงเข้าไปก่อน
อ่าฮะ
I will walk around แล้วโบทก็ไปนั่งกินแบบพวกแบบเคอรี่อะไรอย่างงี้
โอเค อ่าฮะอ่าฮะ
เป็นข้าวไก่ทอดเคอรี่
ตอน ตอนที่เอมิลี่ไปเอมิลี่กินแบบข้าวแล้วก็ใส่แบบหมูสับ
อ๋อ
เคย
หมูสับข้างบนใช่ไหม
ใช่กับนั่นไม่ใช่หมูสับหมูชิ้นแบบ slice slice
สไลด์
แล้วก็ใส่หอมหอมใหญ่
อันนั้นคือดิบไหม
ไม่ติด
อ่าไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร
อร่อย เอมิลี่กินแค่นั้น6 วันกินแค่นั้น
<laughs> Same here แต่ตอนนี้นะครับมาแล้วครับซูชิ
ถ้าเอมิลี่ไปญี่ปุ่นอีกอาจจะกินของดิบเยอะ
อ่าโอเคโอเค
อันนี้ใช้ชอบกิน
อันนี้คือ ทาโกะวาซาบิ
เคยกินไหม ใช้ชอบแต่เอมิลี่ไม่
ไม่เคยไม่กล้า มันคือปลาหมึกนี่
กินไม่เป็นใช่ปลาหมึกจะใส่วาซาบิ
อ๋อ
แล้วก็
บอกเคยไปกินที่ไม่ใช่ไปกิน เคยอยู่หน้าร้านแล้วที่นี่เกาหลีที่เป็นปลาหมึกแบบดิบๆอะ
อ๋อ อ๋อ อ่าฮะ
แล้วยังไม่ตายอะเขาตัดมาแล้วก็มาให้
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเอมิลี่เคยกินด้วย
บอกไม่กิน อยู่หน้าร้านแล้ว
ติดติดผัก
ใช่ใช่มันจะดูดใช่ไหม
เขาบอกว่าถ้าไม่แบบbite it มันจะติดติดคอด้วยนะ
อ๋อใช่ อ๋อ shit
ระวังใช่ต้องระวังเวลากิน
oh my god บอไม่กินวันนั้น ไม่เอา
อันนี้ก็เอมิลี่อยากลองด้วยแต่อาจจะไม่กินวันนี้กินวันเอิญ
ลาบทูน่า
ลาบ อ๋อไม่ใช่
เฮ้ยลาบแซลมอน นี่ไง
ตอนแรกคิดว่าเป็น
แซลมอนด้วย
เนื้อสับแต่ไม่สุก you know the one
อ๋อ อันนั้นคือเขาเรียกอะไรซอยจุอะไรพวกนั้นเหรอ
ไม่ใช่
เนื้อที่ไม่สุก
อาหารอีสานเนื้อแบบเป็นใช่ไหม
ก้อย ก้อยก้อยดิบ
เอมิลี่อยากลองเดี๋ยววัน
ที่มันแดงๆหน่อยอะ
เอิญไปกิน
ไปด้วยได้นะ แต่ไม่กินนะ
ได้ค่ะ
อันนี้เรามากันตรงที่
นี่ที่เอมิลี่ชอบกิน
อันนี้เหรอ
ใช่
มันคือหอยนางรมนะ
หอยนำรองแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ด
หอยนางรม อ๋อ
แล้วก็หอมหอมทอด แล้วก็อันนี้พริกอะไรนะ พริกเผา
พริกเผา
ใช่ค่ะ
เอาไหม
<laughs> อร่อย
อ๋อมันเป็นหอยนางรมไม่ใช่ oyster แบบนั้นเขาเรียกอะไรวะ มันก็อันเดียวกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มากินกุ้งถังดีกว่า อันนี้กะปิ มันกินกับอันนี้เคยกินใช่ไหม
ลองชิมได้ป่ะ
ใช่ครับกินได้ครับ
ลองชิมได้ใช่ไหมคะ
ลองกินดู
อันนี้เปรี้ยวๆมันๆนะจ๊ะ ตัวนี้ออกสามรส ทานกะปิได้ไหมคะ
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้กะปิปลากรอบแนะนำกะปิหวานตัวนี้อร่อย
น้ำกะปิหวาน
กะปิหวานหรือตัวนี้เป็นน้ำปลาหวานแล้วก็อร่อยนะเรากินได้ครับผม
เปรี้ยวไหม อร่อย
กินกะปิเยอะค่ะ
อ๋อชอบกินกะปิอยู่แล้ว
ชอบชอบ
นั่นแหละครับอร่อยครับผม
อันนี้คืออะไรคะ
กะปิโวครับตั้งชื่อกะปิโว มีกะปิน้ำตาลปี๊บอะครับผม
โอ้
จะนัวๆค่ะกะปิ
หวาน อร่อย
อ้าวเรียบร้อยบอกว่าไม่กินน้ำตาล
ไม่น้ำตาลโอเคแบบนี้
อ๋ออ๋อโอเค อันนี้ครับชุดนี้เอา399นะครับเป็นชุด M
ครับ
นะครับมันก็จะมีกุ้ง แม่น้ำหอยตลับอันนี้เหรอครับ
ใช่พี่จะมีอยู่สี่อย่าง
หอยแมงภู่นิวซีแลนด์
เอาไหม
เอานี้แหละอันนี้ก็ได้ครับหนึ่งชุดแล้วกัน
ค่ะ 399
เอาเป็นความเผ็ดประมาณไหนดีอะพี่เผ็ดน้อยกลางมากจี๊ดจ๊าด
อ๋อมีอันนี้อีกเหรอ
โอ้ ว้าวสามไหม
โอเค ได้ <laughs> เอมิลี่อยากกินเผ็ดได้เผ็ด3แล้วกันครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเผ็ดขนาดไหน
ขอบคุณค่ะเผ็ดมากไหมสาม
ถ้าเทียบส้มตำไม่ได้เท่า
โอเค
โอเคจัดไป
โอเค โอเค
อ่า
เราจะกินแซลมอนดิบนะคะ
แซลมอนดิบ
ใช่ไหม
ใช่
<laughs> มากับน้ำจิ้มซีฟู้ด
เอ้ย ผมไม่ค่อยชอบกิน
แซลมอน
ดิบๆนะครับ
วันนี้พี่โบทต้องกินนะ
เอาละครับ
ใช่ค่ะ
นี่คือผมโดนบังคับแล้ว อร่อยจริงเปล่า
จริง
โอเค
ถ้าไม่เหม็นนะจริงแต่ถ้าเหม็น ขึ้นอยู่กับร้านด้วยนะ
อ่าโอเคเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
ใช่ ค่ะ
อ่า
มีผักข้างล่างแล้วก็มีแซลมอน
อ่า อ่า
มีผักข้างล่างแล้วก็มีแซลมอน
ครับผม
โอเค ลองกิน
จัดไปเอมิลี่เปิดก่อนคนแรกเข้าใจคำว่าเปิดก่อนไหม
ขอให้อร่อยอร่อยนะ เปิดก่อน yeah it means like start yeah
กินก่อนคนแรก
อร่อย
อันนี้คืออร่อย
อร่อย
อ๋อ
try
โอเค
จริงไม่
อ่า
เหม็น
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมกินแซลมอนแบบดิบๆเลยเพราะว่าผมเนี่ยเกิดมา32ปีอายุ32เนี่ยไม่เคยกินดิบ แบบดิบจริงๆอย่างเงี้ย
อืมใครเป็นคนชวนมากิน
ก็คุณเอมิลี่นี่แหละครับ
ใช่ฝรั่ง
ไปใช่ฝรั่งบอกว่ามันต้องกินครับมาแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจัดไป
โอเค
จิ้มจิ้มนะ
อือซีฟู้ด
ซีฟู้ดนะครับผม นี่นะฮะ
Texture แปลกๆนะ <laughs> ไม่ชอบ
อร่อยนะ
อร่อยนะ ใช่ไหม
ถ้ามันมีซีฟู้ดอะ
ใช่ค่ะ แต่ถ้ากินแบบอันเดียวไม่ได้ ใช่เอมิลี่ก็ไม่ได้
ไม่ได้ โอเค
อร่อยนะ
ผ่านถือว่าผ่าน
อ่า
เลยพี่
ว้าว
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 โอ้ ร้อนๆไปเลย
ใช่เผ็ดแน่ๆ ดูสิสิ
เออปกติบดสั่งแบบไม่เผ็ด
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวรู้เลย
ใช่พรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยรู้
เดี๋ยวรู้แน่นอน วันนี้แหละไม่ต้องพรุ่งนี้หรอก <laughs> กินเสร็จเดี๋ยวรู้เลย โอเคครับผมเอมิลี่จัดไป
ว้าว โอเค กินอันนี้หอยอะไรคะ
เมื่อกี้มันมีชื่ออยู่ในนั้น
หอยอะไร
I'm not sure ซัมหอยแหละ
อันนี้หอยอะไรคะ
หอยหอยตลับหอย ไม่ <laughs> เป็นไรพี่
หอยตลับ
ตลับ
หอยตลับค่ะ
หอยตลับ
หอยตลับ
ผมก็ไม่เคยกินเหมือนกัน
โอเค ลองชิม ไม่มีเลย
อีกฝั่งนึง
มีแต่ซอส
อ๋อ มันหลุดไปไหนแล้วอะ
ใช่ค่ะ
นี่มันหลุดไปแถวๆเนี้ย
ไม่รู้เลย นี่นี่ใช่ไหม
เออเออ
โอเค ready ว้าว อร่อย
อร่อยนะ
อืม
โอเคโอเค
อร่อยมาก
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่า
ใช่ค่ะ
เราจะ อาจจะลองจิ้มอันนี้ไหมอีกสักรอบหนึ่ง
อืม โอเค
โอเค อ่ะหอยแมงภู่
หอยแมงภู่ค่ะ
หอยแมงภู่นะครับ เราต้องเพิ่มนี่คือซอสก็ไม่ใช่ซอสของเขาด้วยซอสเราเอามาเอง
Yeah จริงเหรอ
ไม่ใช่ no มัน
ไม่ใช่ อันนี้ซอสของเขาใช่ค่ะ
เอาเหรอ อ๋อ
ready
โอเค
อืม
better
อืม อร่อย
อ๋อโอเคแล้ว we know now
อย่า
<laughs> โอเค
ต้องกินกับนึง
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกินกันก่อนเดี๋ยวหลังจากนี้ค่อยถ่ายต่อโอเค
โอเค ค่ะ
ได้เลยค่ะคนรีบกินกันเลยล่ะ
ต้องสั่งตรงนู้นเหรอครับ
เยลลี่ เป็นบิงซูใช่ไหมคะ
อ๋อ
ถ้าเป็นไอติมสั่งได้เลย
หอม อ๋อเป็นไอติมได้ไหมครับเอาเนี่ยครับ candy
เอาใส่โคนหรือใส่ถ้วยคะ
ใส่ถ้วยแล้วกันครับ
มันมี1 ลูก 20 2 ลูก 35 3 ลูก 50
เอาสองลูกแล้วกันครับเอาอันนี้อย่างเดียวเลย Have you tried this before?
คืออะไรคะ
Candy เป็นรสขนมอะ
อ๋อ ไม่เคย
อร่อยมาก
อร่อยไหม
อร่อยมาก you ไม่กินน้ำตาลแล้วใช่ไหม
ไม่กิน
You need to try one bite.
โอเคลองชิมคำเดียว
Is that okay? คำเดียวคำเดียว เพราะว่า when I was young, it's like they have like ice cream, it's called
Walls Walls ไหม
Wall's. Yes.
Yeah.
And then they have this one, it's called Rainbow.
Wow.
อร่อยมาก It's hard to find. That's why I was like, okay, I need to get this.
Get it then.
Yeah. 35ใช่ไหมครับ Let me try.
ก็ไปเจอตรงไอ้20 บาทอีกอะ
Oh shit, shit, shit.
เหมือนเป๊ะ
อร่อยไหม
Thank you. เอมี่ต้องลองกินนะ
สีแบบชัด
ใช่ มันคือ
เพราะ They put coloring in the color in the ice cream, right? Food coloring.
I think so.
Yeah.
Yeah, it's like rainbow อ่ะ มันเป็นแบบ
Yeah.
pastel rainbow
อ่าเดี๋ยวอ้วน
<laughs> คำเดียวนะ
หนึ่งสองสาม
Sweet อยู่แล้ว แต่ว่ามัน
หวานมาก
ไม่รู้ว่ามันอร่อย
แต่อร่อยนะ
<laughs> ใช่
แต่ รสชาติแบบ
You hate it.
It's okay นะ But I don't taste the blue or the pink. What is the blue or the pink?
No.
ไม่มีรสชาติของ
ใช่ มันคือรสชาติรวม
ไม่ใช่บลูเบอร์รี่นะ
No.
อ๋อ
คือ candy.
อร่อย ทาน
<laughs> Too much sugar.
Yeah, quite a lot of sugar.
เอมิลี่ชอบเปล่า
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ตอนนี้เราย้ายกันมาที่ตลาดหัวมุมนะฮะ เอมิลี่ไม่เคยเจอครับ ครั้งแรก
就是那一盆香水，搭配也更美，让我成功陷入 心动
Let's get out of here.
Oh my God.
的氛围。
If you want to relax and eat food, don't go there นะคะ <laughs>
I feel uncomfortable. I was there.
Yeah, no, I wouldn't.
No. โอเคนะครับ ตอนนี้เราย้ายมาอยู่ที่ตลาดหัวมุมแล้ว แต่ว่าว่าจะหาอะไรดื่มเสร็จแล้วกลับบ้านเป็นไงวันนี้สนุกไหม
ใช่ค่ะ สนุกมากค่ะ
ไม่เคยมาเหมือนกันนะใช่ไหม
ไม่เคยมาสนุกตลาดใหญ่มาก
อืม
เดี๋ยวเอมิลี่จะมาอีกรอบหนึ่งค่ะ
โอเคครับผมก็ขอบคุณมากที่วันนี้มาจอยกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวฝากติดตามด้วย
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ฝากติดตามช่องเอมิลี่ด้วยนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็คลิปหน้าเราจะไปเที่ยวไหนกันอีก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs>